ผมร้อยตำรวจตรีสวุฒิปราชชัย รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลับแลนำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรลับแลประกอบด้วยนายตำรวจ13นาย ตำรวจ16นาย อาสาสมัครตำรวจบ้าน6นาย รวม45นาย มาเพื่อรอรับการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมบัดนี้พร้อมแล้ว ระเบียบ
ภูธรลับแลที่เคารพ ด้วยในระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2557 เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี ซึ่งมีวันหยุดต่อเนื่องกันหลายวัน ช่วงเวลาดังกล่าวจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อร่วมฉลองวันสงกรานต์และวันครอบครัวตามประเพณีไทย หรือเดินทางไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจนำทรัพย์สินมีค่าติดตัวไป อีกทั้งสถานที่บางแห่งได้จัดหรือกิจกรรมรื่นเริงมีประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความสงบเรียบร้อย และสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับการ ได้ให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ และปล่อยแถวเพื่อกวาดล้าง อาชญากรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี
เรียนท่านรองผู้กำกับการหัวหน้าพนักงานสอบสวนและสวัสดีข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรลับแล
2557
เจ้าหน้าที่อปพลทุกนาย ด้วย ตำรวจภูธรภาค 6 กำหนดให้มีพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2557 เพื่อ ลดความรุนแรงและเป็นการควบคุมอาชญากรรมในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าในห่วงที่ผ่านมา จะได้มีการระดมกวาดล้างไปครั้งหนึ่งแล้วระหว่างวันที่ 10 ถึง 24 มีนาคม แต่ก็ยังมีปรากฏว่าได้เกิดเหตุอาชญากรรมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดและการกระทำความผิดที่ใช้อาวุธปืน ทางผู้บังคับบัญชาจึงกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอีกครั้งหนึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2517 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 เมษายน รวมระยะเวลา 10 วัน
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจ เราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ตั้งมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา ไม่ยอม